สำหรับท่านใดที่กำลังมองหางานดีๆ โดยทางบริษัท ลิเนียร์ เคเบิลทีวี จำกัด เราพร้อมแล้วที่จะเปิดโอกาสให้คุณก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานของเราอย่างเต็มที่ เปิดรับสมัครงานในตำแหน่งต่างๆ ดังนี้ ฝ่ายบัญชี สอง อัตรา เพศหญิง อายุ สิบแปดถึงสามสิบห้า ปี วุฒิการศึกษา ปวส ถึงปริญญาตรี ขยันอดทน ตรงต่อเวลา มีมนุษยสัมพันธ์ดี มีประสบการณ์ในการทำงาน ทางบริษัทจะพิจารณาเป็นกรณีพิเศษ ฝ่ายการตลาด สอง อัตรา เพศชายหรือหญิง อายุ สิบแปดถึงสามสิบห้า ปี วุฒิการศึกษา ปวส ถึงปริญญาตรี ขยันอดทน ตรงต่อเวลา มนุษยสัมพันธ์ดี มีประสบการณ์ในการทำงาน ทางบริษัทจะพิจารณาเป็นกรณีพิเศษ พนักงานวางบิลหลายอัตรา เพศชายหรือหญิง อายุ สิบแปดถึงสามสิบห้า ปี ไม่จำกัดวุฒิ ขยันอดทน ซื่อสัตย์ ตรงต่อเวลา มนุษยสัมพันธ์ดี มีค่าคอมมิชชั่น มีประสบการณ์ในการทำงาน สามารถทำงานล่วงเวลาได้ มีใบขับขี่รถจักรยานยนต์และรถยนต์ ทางบริษัทจะพิจารณาเป็นกรณีพิเศษ ติดต่อสอบถามมาหาเราได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง และ ศูนย์ สอง ห้า สาม สาม ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หรือมาสมัครได้ที่ หนึ่งสี่เก้าทับหนึ่ง ซอยรังสิตนครนายก หกสิบเจ็ด ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี หนึ่งสองหนึ่งสามศูนย์ หรือจะสมัครผ่านทางอีเมลได้ที่ แอล ซี สแลช เคเบิลวิด สแลช ที วี แอท ฮอตเมล ดอท คอม